เสด็จพ่อ
โอ้โหซอมบี้เฮียไม่ซื้อต้นไม้เอ้ยมะม่วงวะ
Can only play mid ก็สิบ่ขังข้า เอานี่นี่โดนแล้วตีตีตี
เฮ้ยระวังระวัง เฮียกูตาย อะไรกูรอดอยู่ กูช่วยมึงแล้ว
เออ
โอ้ยวิ่งตามน้ำวิ่งตามน้ำ
ว่างแล้วอันนี้ ดูมันอัพสกิล โอ้อัพสกิลแหมมึงดู อันใดกูตาย
<laughs> โอ้
โอ้ โอ้
<laughs>
ดีนายดีนายดีนาย โอ้ย เกม
<laughs>
ไม่มีอะไรจะพูดเลยเมื่อกี้เนี่ย มันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันต้องทำอะไร
โอ้ <laughs>
โอ้ มันจะอมกันนะดิ
เออ
อมของลับอะไร
<chuckles>
โอ้ย ดึงเข้าชุดใหญ่ดีกว่า
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ โอ้ย damage
<laughs>
ห่วย
โอนมีบาเซอร์นะ เฮ้ยหาย
เฮ้ย
ตี
ตีไป
ติดน้อย เออ
เออ
เอาไม่จือว่ะตี ทำล็อกทีนึง โอ้
<chuckles> ห่วย
เออมีสตันแล้วอะไรจะเปลี่ยนไหม <laughs> ไม่กลับว่ะ
<coughs> ยัดในอีก
นี่ไงมาแล้ว โอ้แต่คุณน่าจะโดนเผาตายแล้ว โอ้ย กำลังจะได้อยู่แล้วบาเซอร์
<chuckles> เอาแล้วคางผ้าคางเหี้ยอะไรไม่มาเลยเฮ้ย
เอา
ฆ่าไม่ได้แล้วล่ะ
งั้นก้าวกลางให้อยู่ แต่ว่ามาจะดี
เหี้ยกล้ามเนื้อฉับ
เออแต่ว่ามาจะดีกว่า
ไม่จากกิโลทำไมไม่มา
เล่นสายแคบเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียแล้ว เฮียแล้ว โอ้แล้ววิ่งไม่ออกโอ้ย แล้วมันอัพกักกี่ขั้นเนี่ย ทำไมมันคูลดาวน์เร็วจังอ่ะ บ้าคูลดาวน์โอ้โหมันอัพเต็มเลยไหมเนี่ยคูลดาวน์8 วิ เอา
เฮ้ย
โอ้คิดติดคลิป
อ๋อแล้วเต็งกันหาพ่อมึงเอา
<laughs> เออเออ วิ่งแล้วบักอ้วนก็มา
โอเค <laughs>
อุ๊ย มันมีเฮดกูลาก่อนเพื่อน
<laughs> กดสาวกดสาว <laughs>
<laughs>
โอ้ <coughs>
เฮือนน้อยกว่ากู
ไอ้เหี้ยนี่พี่แกก็หิวอยู่นะทำเป็นเล่น สวย
เอ้า โอ้ โอ้โห
ไม่ไหว
ไม่จะบอกนะโอ้โหมันมีติดพาสซีฟแล้วว่ะ
บ้า ตัวอะไร
ไอ้ คันค่ามันออกมาปิดพาสซีฟก่อนเลย วิธีแล้ว รู้ทุกอย่าง
เออ เฮ้ยได้เฉยอ่ะ
โอ้
จอมสลับอ้าวเฮียเฮียแล้วแหละอย่างงี้ฝานฝานฝาน
โดนเรียบร้อ ย
ฝาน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 
ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ
โอ้ยเฮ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 ้ยฝานเฮ้ยเรียบร้อย
โดนเผาไม่รอดอยู่ดี
เฮีย แล้วไปยืนจุ่มกันให้วินเทอร์มาอันตีไอสัตว์เอ้ย
ของจริง
บอกตีต้องเล่นวอยทุกเกมอะถ้าจะแบกอะ
ไม่ไอ้เคียเนี่ยไม่ไหวเนี่ยจากกิโลเนี่ยผู้เล่นคนที่หกของจริงเลยเนี่ย
ไม่มีข้อไปนะกูฆ่าสวินเมื่อกี้
เออ
ทำเป็นเล่นเก่งไอสัตว์
เขาน่าจะเห็นว่า
นี่ไงวินเทอร์
อุ้ยแตกแตก
ยังไงเนาะ
เอาดึงออกมาดิน้อง เออ เออ
นี่
ฝานดัดดงดัดเอา
ไปดิไปดิเพื่อนห้าคน
ดัดเดิร์ดไม่มีอะเดี๋ยวมึงยังไงอะ เอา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 เฮียเฮีย
ถูเลยถูเลย
ไอ้ยฆ่าได้ฆ่าได้ โอ้แล้วไม่เอ็กมาร์กไม่อะไรเขาเหรอโอ้ย
<laughs>
เอ้าคืออะไรอ่ะ
เอาแม่เอาแม่เอาแม่เห็นน่ะเห็นน่ะเออนั่นแหละเพื่อนสุดยอด
โอ้ยดีนัง
ฆ่ามันต่อ
อย่า อย่าให้ต้องเปิดเพลงขุนแผน เดินก่อนเลยนะ โอ้ย ยากจะยังไง
เมื่อกี้ว่าจะเข้าแหละถ้าไม่เห็นซาลาดา
เอาดิ
เออ สลาด็อกโดนไปซะไอ้เหี้ย
โอ้โห
เหี้ยไม่มีมุมเลยว่ะ
เอาแล้วกูโดดเออสวย
เจ็บเจ็บเจ็บ เปิดไมค์อยู่
ระวัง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 
เออ เออ โอ้ตะคริวกินแล้วมึงดูแบบเคี้ยนี่
เอ้ยไอ้เชี่ยนี่มันเอานี่อยู่
เออกำลังไปตี
มันไม่มี มันไม่มีอันนั่นมันไม่มีอันนั่น โอ้โหยัดแม่สวยแล้วกู
ตัดให้แล้วออกมา ตัว โอ้โห
ได้ข่าวว่าไม่มีก๊อตติง
เฮ้ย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 เหลืองอ่ะ
แถวที่เราเคยไปกินเหรอ
โอ้ยตะคริวกินขา เอ้ย
เอาบ้านไม่ต้องตีกันละ
เอา หลบหลบหลบ
ไปไหนกันเบิร์ด
มันบอกว่าของยังไม่ฟูไม่เล่น
เนี่ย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 เฮ้ยจะตายตายตายเฮ้ยทีเดียว เกือบ อ้วนเกือบตาย
ก็เผาตัวเอง
ล่างล่างล่าง
กูไม่รู้อ่ะ
ตีรีบจบหน่อยอยากเล่นด้วยได้สักเกมอยู่
เนี่ย จะจบแล้ว
ได้ไม่ได้อย่าไปต่อต้าน
ใช้คำว่าอย่าไปต่อต้าน
ได้ยินเสียงไหมน่ะ
แล้วเหตุ
ได้ยิน
ได้
อะไร
เสียง
แฟนกูให้เล่นได้ลูกไปว่ายน้ำ
ทำให้มัน ไม่ใจกูอ่ะ
ได้ยินเสียงไหม
เด้งกลับ
เฮ้ยมีเสียงด้วย นั่น
อ้าวสุดยอดอย่างงี้
เดินออกรอเลย
สวย ตีใส่อย่างนี้เลยเหรอไม่สนไม่สนไม่สน
เต็มตีน
ดันบนบนเอ็นโลด
กูไม่ต้องทำอะไรเลยวะ
เฮ้ยมาแล้วสเวน ฝาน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  สลาด็อก ฝาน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 
เฮ้ยโอ้โหคูลดาวอยู่ บายแบ็กว่ะ
นี่ไงต่อได้ เฮ้ยมาแล้ว
อ้าว
คิวคิวคิว เรียบร้อย เรียบร้อย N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  เพื่อนไปไหนอ่ะ อ้าวโอ้โหอ๋อเพื่อนโลเลเวลโลเอาเอาเอาออกมาตาย
เรียบร้อยโรงเรียนจีน
กดคลิปใหญ่เลยกดคลิปใหญ่มันทันอยู่กดคลิปใหญ่ เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรกดคลิปการคลิป ตอนนั้นเหลือตั้ง 30วิ
คลิป เรียบร้อยโรงเรียนอะไร
เอาเบดเมลติเออเบดเมลเบดไม่ใช่ว่าโรงเรียนหัวเกียว
เขาจะรู้
เนี่ยเพื่อนตีบอกเร่งให้เต็มที่เลย
ชอบเล่นเครื่อง
อ๋อฝาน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  อุ้ยอุ้ยป้อมใหญ่ป้อมใหญ่
ต้องบัฟ
ผ่านพัง
แถมไปดี
โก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  มาเล่นด้วยได้ตาหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
แล้วมึง
ไม่มีปัญหา
แล้วมึง ไปแอบมีลูกเมื่อไหร่วะ
ไม่ใช่
ลูกนี่หมายถึงคนไหมเนี่ย